แม่บ้านอาหาร Plant Based สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำเมนูจากข้าวโพดอร่อยๆ แล้วก็ทำง่ายมากๆด้วยค่ะ พอดีไปเดินตลาดมานะคะ เห็นข้าวโพดงามมากนะคะ สวยมากฝักใหญ่เม็ดใหญ่แล้วก็ขายถูกมากๆนะคะ ตกฝักแล้วประมาณ 10 บาท แล้วเขาขายแบบเป็นฝักที่แกะเปลือกแล้วโลละ24นะคะ วันนี้ก็เลยจะเอามาปรุงรสดูนะคะ เราแกะเมล็ดออกมานะ เป็นแบบดิบนะ คลุกกับกระเทียมผงนะ อันนี้เป็นพริกป่นเนื้อละเอียดค่ะ จากนั้นก็จะใส่ผงปรุงรสเห็ดหอมสูตรคลีนนะคะ ปกติผงตัวนี้เนี่ยเราก็จะเอาไปทำกับข้าวนะ ใส่ผัดใส่แกงนะ มันจะทำให้อาหารกลมกล่อมขึ้นนะคะ ก็เลยลองเอามาคลุกดูนะ นี่ค่ะคือส่วนผสมเห็ดหอมเกลือพริกไทยแล้วก็สารให้ความหวานแทนน้ำตาล แต่รสชาติเขาจะไม่ได้เข้มข้นมากนะคะ แต่เวลาเราเอาไปใส่ทำกับข้าวเนี่ยมันจะทำให้มันแบบมีรสชาติที่กลมกล่อมขึ้นไม่จืดจนเกินไปค่ะ ใครอยากลองทานดูลิงก์ใต้คลิปได้นะคะ อันนี้เราใส่ต้นหอมซอยลงไปด้วยนะ คนให้เข้ากันแล้วก็เทใส่หม้อทอดไร้น้ำมัน อย่าลืมรองหม้อทอดไร้น้ำมันด้วยกระดาษรองอบที่มันไม่มีรูนะคะ มันจะได้ไม่แห้งจนเกินไปเนาะ อบครั้งแรก 180 องศานะคะ สักประมาณ 5 นาที แล้วให้เราเอาออกมาคนนิดหน่อยนะคะ แล้วก็เอากลับไปอบต่ออีกประมาณสัก 3-5 นาทีนะคะ ก็จะได้หน้าตาแบบน่าทานแบบนี้เลยนะคะ มันจะมีติดไหม้นิดๆนะคะ ถ้าใครชอบไหม้มากกว่านี้ก็เพิ่มเวลาได้เนาะ บอกเลยนะคะว่าอร่อยกลมกล่อมมากนะคะ เสียดายอยู่อย่างเดียวเราทำน้อยไปหน่อยนะคะ คงต้องกลับไปทำอีกรอบนะคะ อร่อยกลมกล่อมดีจริงๆค่ะ ใครที่ชอบทานข้าวโพดแนะนำมากๆ แล้วก็อย่าลืมผงปรุงรสเห็ดหอมสูตรคลีนนะคะ มีลิงก์ใต้คลิปค่ะ